ความโกรธเป็นอะไรที่มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแป๊บเดียวก็ปี๊ดได้ละเดือดได้ละจากเหตุการณ์ต่างๆเช่นบางคนสติหลุดแล้วคุยกันไม่ถูกหูละไม่เข้าหูละก็ทำร้ายกันฆ่ากันตายก็มีเมื่อเราโกรธ แล้วก็มีปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยคนรอบข้างก็รู้สึกความโกรธนะครับส่งผลร้ายเยอะแยะมากมายในวันที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการหรือว่าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนี้ได้
สวัสดีครับพี่น้องอาทิตย์ที่ 22 ในเทศกาลธรรมดา บรรดาบทอ่านทั้งหมดในสัปดาห์นี้ก็พูดถึงความสุภาพถ่อมตน เรามาดูบทอ่านที่1เลยในหนังสือบุตรศิลาที่บอกว่าลูกเอ๋ยไม่ว่าทำสิ่งใดจงทำด้วยความสุภาพถ่อมตนเถิดและก็จะเป็นที่รักและก็ท่านจะยิ่งใหญ่มากขึ้นบางคนสุภาพเพื่อจะยิ่งใหญ่นั่นเป็นความสุภาพจอมปลอมนะครับแต่ในขณะเดียวกันพระเยซูเจ้านั้นกำลังสอนถึงความสุภาพที่แท้จริงคือพาตัวเราไปอยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่ไปอยู่ในที่ที่เราเป็นและตัวตนของเราอย่างแท้จริง ในเรื่องของความสุภาพนั้นไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องกดตัวเราเองให้ตกต่ำลง ในภาษาอังกฤษคำว่าความสุภาพใช้คำว่า humility หรือมาจากรากศัพท์คำว่า humus ที่แปลว่าดินแล้วก็บ่งบอกว่ามนุษย์มาจากดินมนุษย์ถูกสร้างจากดิน สิ่งนี้ไม่ได้บอกว่ามนุษย์ต้องต้อยต่ำนะครับแต่กำลังจะบอกว่าฉันเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเมื่อฉันเป็นมนุษย์ฉันเป็นอย่างไรก็คือรับรู้ตระหนักรู้ถึงตัวตนอย่างแท้จริงแต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยที่ทำให้บางครั้งเนี่ยมนุษย์หลงลืมและที่จะไม่สุภาพและที่จะจองหอง ก็เพราะว่ามนุษย์นั้นมีอิสระ มีน้ำใจอิสระที่จะตัดสินที่จะเลือก และก็บาปเข้ามาก็เพราะอันนี้แหละเพราะมนุษย์นั้นเลือกที่จะไม่เป็นมนุษย์และอยากเป็นใหญ่เท่าพระเป็นเจ้าในสัญลักษณ์ของผลไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วนั้นที่ในพระคัมภีร์ได้บอกว่ามนุษย์นั้นได้ทานผลนั้นก็กำลังจะบอกว่าเพราะมนุษย์ปรารถนาที่จะยิ่งใหญ่อยากรู้ดีรู้ชั่วเหมือนพระเป็นเจ้าแต่ในความเป็นจริงแล้วใครเป็นผู้ที่บอกเรื่องรู้ดีรู้ชั่วก็พระเป็นเจ้าเป็นผู้บอกว่าอะไรดีอะไรชั่วพอมนุษย์ไม่เป็นมนุษย์อยากจะเป็นพระเป็นเจ้าสิ่งที่ชั่วในตัวของมันเองมนุษย์อาจจะบอกว่าดีก็เป็นความโง่เขลาเป็นความผิดพลาดและเป็นบาป พระเยซูเจ้าได้เล่าเรื่องที่สำคัญในพูดถึงการที่ว่าพระองค์นั้นเข้าไปร่วมรับประทานอาหาร เพราะเชื่อว่าบางครั้งนั้นในสังคมของเราบางทีเราเข้าไปเราก็จะเลือกนะที่นั่งอะไรอยู่ตรงไหนแล้วเราก็จะเลือกถ้าเราไปในงานเราก็จะมีบัตรที่นั่งเราก็ไปนั่งในที่นั่งของเราเวลาเราไปงานเลี้ยงเราก็จะต้องถามก่อนว่าฉันจะนั่งอยู่ตรงไหนฉันควรที่จะนั่งอยู่ข้างใคร นะพ่อเชื่อว่านี้เป็น practice เป็นการปฏิบัติสามัญธรรมดาทั่วไปเลย แต่วันนี้พระเยซูเจ้านั้น เข้าไปในงานเลี้ยงและพระองค์ว่าสังเกตว่ามีทุกๆคน อยากจะไปนั่งในที่ได้รับเกียรติ พี่น้องลองคิดดู พระเยซูเจ้ามีชื่อเสียงผู้คนติดตามมากมายในงานเลี้ยงที่พระองค์ได้รับเชิญมานี้ก็จะต้องมีแต่คนมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลย และแต่คนมีชื่อเสียงทั้งนั้นเลยเนี่ยก็อยากจะบอกว่าฉันเนี่ยนะยิ่งใหญ่นะฉันได้รับเกียรตินะ แล้วบางครั้งบางคนก็รีบไปนั่งในที่ที่ไม่ใช่ที่ของตนเอง พี่น้องบางครั้งเราก็คิดเราก็ทำเราปฏิบัติตัวในลักษณะที่ไม่ใช่ตัวตนของเราเอง และสิ่งต่างๆเหล่านี้มันง่ายมากสำหรับมนุษย์ที่เป็นเพียงแค่ฝุ่นดินเนี่ยก็คิดว่าตัวเองเนี่ยดีแล้วเก่งแล้วยิ่งใหญ่แล้วแล้วก็ชอบได้รับเกียรติชอบให้คนยกย่องชอบให้คนนับถือ สิ่งที่เติมเต็มมนุษย์ในธรรมชาติบางครั้งเราก็อาจจะคิดว่าเราเนี่ยนะรูปร่างหน้าตาดีกว่าคนอื่นบางครั้งเราก็อาจจะคิดว่าฉันเรียนฉันมีใบปริญญาฉันไปมหาลัยที่มีชื่อเสียงฉันก็คิดว่าฉันเนี่ยมีเกียรติมีชื่อเสียงมากกว่าคนอื่นหรือบางครั้งฉันมีตำแหน่งหน้าที่การงานหรือภารกิจต่างๆฉันก็ชอบคิดว่าฉันเนี่ยนะมีความสำคัญนะฉันมีตำแหน่งหน้าที่ฉันควรได้รับเกียรติมากกว่าคนอื่น แต่ท้ายที่สุดเราหลงลืมที่มาของเราเลยในความเป็นมนุษย์ ฮิวมัสเป็นดินว่าเรามาจากตรงไหน วันนี้พระเยซูเจ้าบอกว่าเมื่อเราถูกรับเชิญในงาน ให้เราอย่าพยายามที่จะบ่งบอกตัวตนเองว่าเราจะอยู่ตรงไหนแต่ให้เรามองดูที่ที่เราเป็นตัวของเราอย่างแท้จริง และเมื่อพระเยซูเจ้ายังบอกมากไปกว่านั้นอีกว่าเวลาที่เราจัดเลี้ยงจัดงานอาหารเราก็ไม่ใช่จัดเพียงเพื่อหวังผลตอบแทนแต่ให้เราเนี่ยใส่ใจกับคนอื่นด้วยพระองค์บอกว่าเมื่อท่านจะเชิญ จัดงานเลี้ยงให้เชิญคนยากจนคนพิการคนง่อยคนตาบอดและท่านจะเป็นสุขเพราะคนเหล่านี้ไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านเลย นั่นก็คือพระเยซูเจ้ากำลังบอกว่าบทบาทหน้าที่ในความเป็นมนุษย์ของเรานั้นคืออะไร คือการว่า เราไม่ได้สร้างเกียรติมาจากตัวเราเองในชีวิตของความเป็นมนุษย์ฝ่ายร่างกายเราไม่ได้สร้างมันขึ้นมาความสำเร็จหน้าที่การงาน แต่เราได้รับมาจากพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราอยากจะแบ่งปันสิ่งต่างๆเหล่านี้เราอยากจะจัดเลี้ยงเราอยากจะมอบสิ่งที่เราได้รับมาจากพระเป็นเจ้าให้เรามอบให้กับคนที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือดีที่สุดให้มอบกับคนที่ไม่สามารถตอบแทนเราได้และเมื่อนั้นเราจะได้ปฏิบัติความสุภาพของเราอย่างแท้จริงในการที่รับรู้ว่าฉันเป็นเพียงฝุ่นดินฉันได้รับทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระเป็นเจ้าและฉันจะใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเสมือนหนึ่งว่าเป็นของขวัญที่พระเป็นเจ้าให้มาและให้ฉันมอบให้กับคนอื่น ในชีวิตของเราพี่น้องเราจะต้อง ต่อสู้ กับบาปของความจองหอง ของการ ยกตน ของการที่ให้เกียรติตนเองจนเกินเลย แต่เมื่อไหร่ที่เรานั้นสำนึกขอบคุณพระเป็นเจ้าในทุกๆวันในพระพรที่เราได้รับมาเราก็จะสามารถปฏิบัติความสุภาพถ่อมตนได้ขอให้บทภาวนาของเราที่เราภาวนาทุกๆวันเป็นการขอบคุณเป็นการสรรเสริญโมทนาคุณพระเป็นเจ้าในพระพรต่างๆที่เราได้รับมาในชีวิตของเราและต่อหน้าพระเป็นเจ้านั้นให้เราเห็นว่าเราเป็นเพียงแค่สิ่งสร้างที่พระเป็นเจ้าได้สร้างมาสวยสดงดงามไม่ใช่เพื่อตัวเราเองแต่เพื่อเกียรติมงคลของพระเป็นเจ้า ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรเราโดยพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
เมื่อพระคาร์ดินัลโรเบิร์ต เพรโวสต์ได้รับเลือกเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์แรกจากสหรัฐอเมริกาก็เกิดการเฉลิมฉลองอย่างยิ่งใหญ่ อย่างไรก็ตามท่ามกลางความตื่นเต้นทั้งหมดนี้ที่ปรึกษาทางการเงินและนักการเมืองชาวอเมริกันหลายคนเกิดความคิดว่าสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งเป็นสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์ใหม่อาจมีสถานการณ์ด้านภาษีและสถานะพลเมืองที่ค่อนข้างซับซ้อนเมื่อพิจารณาจากตำแหน่งใหม่ของพระองค์ ต่างจากประเทศในยุโรปที่เคยได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปาสหรัฐอเมริกายังไม่ได้พัฒนากฎหมายสัญชาติหรือภาษีโดยเฉพาะพระสันตะปาปาที่เกิดในสหรัฐอเมริกาปรากฏว่ากรมสรรพากรสหรัฐไม่มีประมวลรัษฎากรเฉพาะสำหรับผู้ปกครองดังเช่นตำแหน่งพระสันตะปาปา เพื่อตอบสนองต่อความกังวลที่เพิ่มมากขึ้นเกี่ยวกับสถานะพลเมืองของสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 หรือเงินภาษีหลายล้านเหรียญที่พระองค์อาจต้องจ่ายสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแห่งรัฐโคโลราโดนายเจฟเฟิร์ส ได้เสนอร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองอธิปไตยอันศักดิ์สิทธิ์ ร่างกฎหมายฉบับนี้มีจุดมุ่งหมายในการห้ามการเพิกถอนสัญชาติอเมริกันในกรณีที่ชาวอเมริกันได้รับเลือกเป็นพระสันตะปาปารวมถึงการยกเว้นของบุคคลนั้นจากภาระผูกพันทางภาษีของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปา แม้ว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเพิ่งได้รับการเสนอต่อสภา แต่สสเฮิร์ตหวังว่าร่างกฎหมายฉบับนี้จะเป็นตัวอย่างของความธรรมดาอันเป็นพิเศษของพระสันตะปาปา ในปัจจุบันสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 มีอันดับความนิยมนำหน้าโดนัลด์ทรัมป์ โจไบเดน เบอร์นี แซนเดอร์ รวมถึงอีลอน มัสก์ในหมู่พลเมืองสหรัฐ ผลการศึกษาใหม่ของแกรนับที่เผยแพร่เมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา ได้เปรียบเทียบความนิยมจากบรรดาผู้สื่อข่าวระดับโลก โดยมีทั้งหมด 14 ราย ตั้งแต่ประธานาธิบดีโวโลดิมีร์ เซเลนสกี้ ของยูเครน ไปจนถึงรองประธานาธิบดี เจดี แวนของสหรัฐ สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงมีความนิยมสูงกว่าสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์อื่นๆทั้งหมด โดยทรงได้รับคะแนนนิยมสูงถึง 57% ซึ่งเทียบเท่ากับคะแนนนิยมเบื้องต้นของสมเด็จพระสันตะปาปาพระองค์อื่นๆ หลังจากการได้รับเลือกตั้งในปี 2013 สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้รับคะแนนนิยมถึง 58% และสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 16 ก็ทรงได้รับคะแนนนิยมใกล้เคียงกันที่ราวๆ 55% หลังจากทรงเข้ารับตำแหน่งพระสันตะปาปาในปี 2005 ที่น่าสนใจคือสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงแตกต่างจากสมเด็จพระสันตะปาปาคาทอลิกทั้งสองพระองค์ก่อนหน้า ตรงที่มีคะแนนนิยมที่สูงกว่าในหมู่นักเสรีนิยมมากกว่านักอนุรักษ์นิยม 65% เทียบกับ 46% อย่างไรก็ตามพบว่ามีความแตกต่างจากบุคคลสาธารณะในการสำรวจความคิดเห็น โดยสมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่ 14 ทรงได้รับความนิยมในแง่ดีมากกว่าแง่ร้าย จากกลุ่มการเมืองทั้งหมด ซึ่งอาจเป็นผลมาจากอิทธิพลทางการเมืองที่กว้างขวางของพระองค์ และความเป็นสากลของสารของพระองค์จนถึงปัจจุบัน
สวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการจัดการความโกรธเนาะหรือ anger management
ครับ
ค่ะ คุณพ่อคะทำไมคนเราถึงมีอารมณ์โกรธอะคะ
คือขออธิบายอย่างนี้นะครับว่าอารมณ์ความรู้สึกเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์อยู่แล้วนะครับเรามีความสุขนั่นก็เป็นอารมณ์เรามีความเศร้านั่นก็เป็นอารมณ์เรามีความโกรธความโมโหนั่นก็เป็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่ามีเข้ามาได้นะครับในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันและโดยเฉพาะยิ่งเมื่อมองดูในเรื่องของความหงุดหงิดก็ดีที่นำไปสู่อาจจะเป็นความโมโหความโกรธนะครับในระดับต่างๆเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ผ่านเข้ามาในชีวิตประจำวันของพวกเราเพราะว่าอะไร เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยก็แตกต่างกันทั้งในเรื่องของวิถีชีวิตเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของทัศนคติเรื่องของมุมมองต่างๆที่มีต่อโลกต่อผู้คนเนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ชีวิตของมนุษย์เราในความแตกต่างและหลากหลายเนี่ยนะครับมันกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลาและก็ง่ายด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในมิติของทางจิตวิทยาเองเรามองว่าความรู้สึกโกรธหรือว่าโมโหหรือหงุดหงิดเนี่ยเป็นเหมือนความรู้สึกที่ค่อนข้างพื้นฐานแล้วก็เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
ความโกรธในระดับไหนที่เรียกว่า คือควบคุมตัวเองไม่ได้หรือว่าถึงขั้นที่เรียกว่าน่ากลัวคะพ่อ
ก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าความโกรธถึงขั้นที่แบบว่าสติหลุดอะนะครับสติหลุดก็คืออะไรคือ front cortex นะครับสมองส่วนหน้าที่อาจจะบอกว่า ไม่สามารถที่จะฟังก์ชันหรือว่าทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยนะครับนั่นน่ะนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวถ้าเรามองดูในคนที่ใช้สารเสพติดนะครับหรือว่าคนที่ดื่มแอลกอฮอล์จนสติหลุดหรือว่าไม่มีสติแล้วเราก็เห็นว่าหลายๆเคสหรือว่าหลายๆบริบทเนี่ยก็จะเห็นผลที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นใช่ไหมครับเช่นบางคนสติหลุดแล้วคุยกันไม่ถูกหูละไม่เข้าหูละก็ทำร้ายกันฆ่ากันตายก็มีเห็นไหมครับหรือบางคนแค่ นั่งอยู่ด้วยกันพอคุยเรื่องทีมกีฬาที่อาจจะบอกว่าอยู่ทีมตรงกันข้ามกันแค่นี้เป็นศัตรูกันละก็ชกต่อยกันหรือว่ามีเรื่องมีราวกันเห็นไหมนักเรียนทำร้ายคุณครูบางคนขับรถปาดหน้ากันก็ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันหรือเรื่องราวต่างๆอีกเยอะแยะมากมายที่อยู่ตามสื่อทุกวันนี้จะเห็นได้ว่าความโกรธนะครับส่งผลร้ายเยอะแยะมากมายในวันที่มนุษย์ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการหรือว่าควบคุมอารมณ์ความรู้สึกนี้ได้นะครับเราก็จะเห็นผลเสียของมันเพราะฉะนั้น โกรธโมโหในระดับที่เรารู้ตัวเนี่ยนะครับก็มักจะไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากนักแต่ถ้าว่าโกรธหรือว่าโมโหร้ายจนถึงขั้นสติหลุดละนะครับไม่สามารถจัดการกับมันได้แล้วก็จะเห็นพฤติกรรมนะครับที่ไม่ดีต่างๆที่อาจจะบอกว่าเป็นภัยต่อชีวิตของตัวเองและเพื่อนผู้อื่นเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่ายครับ
คือผลเสียที่มันกระทบตัวเรากับผลเสียที่มันกระทบต่อความสัมพันธ์กับผู้อื่นนะคะ
อืม
มันกระทบยังไงบ้างกับทั้งตัวเราเองแล้วก็กับคนรอบข้างเนี่ย
อืม ครับจริงๆอารมณ์ความรู้สึกนะครับในแต่ละอย่างเนี่ยมันก็ มีผลทั้งต่อตัวเองแล้วก็ต่อคนรอบข้างเสมอๆนะครับ ลองดูทั่วไปแล้วกันเช่นเรามีความสุข เห็นไหมครับ คนรอบข้างเช่นคนในครอบครัวคนที่เรารักและเขาก็รักเราเขาร่วมยินดีกับเรามีความสุขกับเรา นะเวลาเศร้าเราก็จะเห็นได้ว่าคนในครอบครัวก็ดีคนที่รักเราเขาก็ มีความเศร้าตามไปด้วย เวลาที่เราผิดหวังนะคนที่รักเราครอบครัวเราก็รู้สึกไม่สบายใจที่เห็นเราผิดหวัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีผลทั้งในมิติที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วก็มิติทางสังคมเพราะว่าเรานั้นเป็นสัตว์สังคมที่เราใช้ชีวิตปฏิสัมพันธ์แล้วก็สัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอยากจะให้เห็นนะครับว่า เมื่อเราโกรธ แล้วก็มีปฏิกิริยาบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ยคนรอบข้างก็รู้สึก ใช่ไหมครับถ้าเราโกรธในที่ทำงานแบบเป็นฟืนเป็นไฟ เพื่อนร่วมงานก็คงรู้สึกได้สัมผัสได้ว่ามันมีพลังทางด้านลบเนี่ย ถูกสื่อออกมานะแม้แต่ในครอบครัวเนี่ยถ้าพ่อแม่ทะเลาะกันโมโหร้ายใส่กันลูกๆหรือบุคคลที่อาศัยอยู่ในครอบครัวนั้นก็ได้รับผลกระทบเพราะว่ามันเป็นพลังลบที่ถูกสื่อสารออกมาแล้วก็ส่งต่อออกมาให้กับบุคคลรอบข้างนะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองในเรื่องของการบริหารจัดการอารมณ์ความรู้สึกโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของความโกรธนะครับในชีวิตของเราให้ดี
ค่ะ ดังนั้นเราจะสามารถจัดการในเรื่องของความโกรธนี้ได้ยังไงบ้างคะในเชิงจิตวิทยาค่ะคุณพ่อ
ครับในวิถีของ ในแนวปฏิบัติก็แล้วกันนะครับของทางจิตวิทยาเนี่ยก็มีขั้นแบบว่าพื้นฐานเลยก็คือการบริหารจัดการณเวลานั้นเลยในทันทีทันใดนะครับเช่นเราจะบอกว่า เราจะหยุด แล้วก็ถอยออกมานะสัก10นาที15นาทีหรือ30นาทีหรือบางทีตกลงกันเลยว่าถ้าทะเลาะกันแบบนี้ถ้ามีความโกรธมีความโมโหระหว่างกันแบบนี้ เราพักกันก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยกลับมาคุยกันใหม่ดีไหมเห็นไหมครับนี่คือการเขาเรียกว่าเป็นการ step out นะถอยออกมานะครับจากบรรยากาศนั้นสักระยะหนึ่งเราทำได้ทันทีการหายใจลึกๆเพื่อตั้งสติอันนี้เราก็คงได้ยินกันมาบ่อยๆใช่ไหมครับหรือบางคนก็อาจจะใช้วิธีการโอเคนับ1ถึง10นะนับ1ถึง50นับ1ถึง100เพื่อที่จะได้ใจเย็นลงอันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆที่เราฝึกได้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะมีวิธีการเขาเรียกว่าเป็น cognitive restructuring คือการกลับเข้าไปปรับนะครับโครงสร้างหรือว่าปรับวิธีการกระบวนการคิดของพวกเรา ให้มัน เหมาะสมแล้วก็ให้มันช่วยเราในการที่จะมีสติแล้วก็ใจเย็นลง ผมอยากจะยกตัวอย่างเช่นนะครับวันหนึ่งผมขับรถไปเนี่ยนะครับก็ทั่วไปว่าจะไปในสถานที่ทำงานที่หนึ่ง ก็มีมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ประกบมานะครับปาดหน้าบ้างเลี้ยวไปนู่นไปนี่บ้างความโกรธความโมโหความหงุดหงิดก็เกิดขึ้นใช่ไหมครับมันในเรื่องของกระบวนการคิดเนี่ยมันประมวลออกมาแล้วบอกว่าเฮ้ยทำไมรถคันนี้ทำไมไม่ไปขับอยู่ริมๆทำไมต้องมาใกล้รถเราด้วยทำไมต้องมาปาดหน้าปาดซ้ายปาดขวาอยู่แบบนี้ อันนี้ก็ยิ่งไปเติมความโกรธความโมโหให้กับเรา แต่ถ้าเราลองฝึกในเรื่องของ cognitive restructuring ก็คือเปลี่ยนมุมมองของเราซิว่าเขาอาจจะรีบก็ได้ มอไซค์คันนี้เขาอาจจะไม่โชคดีเหมือนเราที่เรานั่งในรถที่มีหลังคาเราเปิดแอร์เย็นสบายใช่ไหมครับแต่เขานั้นต้อง ทนร้อน <laughs> ทนหนาวทนฝนก็แล้วแต่กว่าจะไปถึงเป้าหมายได้อากาศที่มันเป็นพิษ อะไรก็แล้วแต่มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราใจเย็นมากขึ้นเข้าใจเขามากขึ้นเมื่อเราปรับวิธีการมองโลกของเรามองเหตุการณ์ต่างๆนั้นนะครับให้เป็นในเชิงบวกมากกว่าเชิงลบอันนี้ก็เป็นวิธีที่2นะครับที่อยากจะแนะนำ นอกเหนือจากนั้นในเรื่องของทักษะของการสื่อสารนะครับโดยเขาเรียกว่าเปลี่ยนจาก you statement เป็น I statement ใช่ไหมครับเช่นลูกน้องเราที่มาทำงานสายนะเราบอกคุณมาสายอีกแล้วผมผิดหวังเหลือเกิน อย่างเงี้ยอันนี้คือ you statement คือพุ่งไปที่คนที่ทำให้เราโกรธทำให้เราหงุดหงิดใจ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็น I statement เช่น นะครับยกตัวอย่างเช่นผมรู้สึก ไม่ดีเลยหรือผมรู้สึกหงุดหงิดมากที่คุณมาทำงานสายอยู่บ่อยครั้งคุณช่วยปรับหน่อยได้ไหมเห็นไหมครับเมื่อเราเอา ตัวตั้งเนี่ยเป็นที่ความรู้สึกเราเราจะอยู่กับความรู้สึกแน่นอนเราไม่ปฏิเสธว่าเราหงุดหงิดว่าเราโกรธเราโมโหนะครับแต่ว่าเนื้อหาของมันเนี่ยมันออกมาจากเราไม่ได้โยนไปที่เขาทันที นะถ้าเราใช้ you statement คือเราลุยที่เขาแล้วเรา attack นะเราคือปะทะกับเขาทันทีนั้นเปลี่ยนกลับมาเริ่มต้นด้วยความรู้สึกของตัวเองก็จะทำให้เรานั้นมีเวลาในการไตร่ตรองแล้วก็ให้มันออกมาจากความรู้สึกของเราจริงๆเพื่อสื่อสารออกไปนะครับอย่างกับบุคคลต่างๆที่อาจจะมีส่วนทำให้เราหงุดหงิดใจหรือว่ามีความโมโหความโกรธนอกเหนือจากนั้นก็อยากจะเพิ่มเติมในเรื่องของทักษะของการแก้ปัญหา นะครับถ้าเรามีทักษะของการแก้ปัญหาที่ดีเนี่ย มันจะมีทางออกกับทุกๆปัญหา นั้นความโกรธความโมโหเนี่ยมันก็จะเบาลง แต่ถ้ารู้สึกว่าเราอะไรก็ตามรู้สึกเป็นปัญหาใหญ่เลยหาทางแก้ยากเลยเนี่ยนะครับก็กลายเป็นว่าเราจะจมอยู่กับตัวปัญหามากกว่า เพราะฉะนั้นไอ้ความโกรธความโมโหไม่ไปไหนหรอกครับถ้าเราจมอยู่กับปัญหา แต่ถ้าเรามองเห็นแสงสว่างหรือว่าทางออก นะครับในแต่ละปัญหาเนี่ยถ้าเราฝึกตรงนี้ไปมากขึ้นมากขึ้นหรือว่าทักษะของการแก้ปัญหาของเราเนี่ยมันแข็งแรงและมันเข้มแข็งแล้วเนี่ย ต่อให้ปัญหาอะไรมาที่ทำให้เราหงุดหงิดใจมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่เบาลงหรือว่าเล็กลงนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดเป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์และวิถีชีวิตของเราว่าเราจะฝึก การมีสติอย่างไรฝึกที่จะเป็นคนใจเย็นอย่างไรนะครับซึ่งก็มีวิธีการเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับการฝึกสติการฝึกสมาธิ บางทีฝึกโยคะการอยู่กับธรรมชาติการหางานอดิเรกที่ทำให้จิตใจเราเบิกบานและทำมันบ่อยๆบ่อยๆฝึกไปบ่อยๆก็จะทำให้วิถีชีวิตของเรานั้น เป็นคนที่ใจเย็นกับทุกสิ่งทุกอย่างได้มากขึ้นแล้วก็อาจจะบอกว่าโมโหหรือว่าโกรธนั้นช้าลงนะครับ
คุณพ่อคะคือถ้าความโกรธหรือความหงุดหงิดนะคะคุณพ่อมันเกิดมาจากการที่เราใช้โซเชียลมีเดีย เราจะต้องทำยังไงกับมันนะคะ
ทุกวันนี้เราก็จะเห็นนะครับเขาเรียกว่าเป็น hate speech นะเป็นคอมเมนต์ต่างๆก็ดีที่ นำพลังลบมาสู่ผู้คนเนี่ยเวลาเราไปอ่านเราก็ได้รับพลังเหล่านี้แหละนะครับเวลาเราไปเสพข่าวต่างๆที่เป็นข่าวที่ไม่ดีแล้วก็มีคนมาคอมเมนต์มีคนมา ด่าว่าด่าทอกันเนี่ยผ่านทางโลกออนไลน์ก็ทำให้จริงๆจิตใจของเราก็ไม่สงบหรอกครับแม้แต่เราไปอ่านเองหรือเราไม่ได้ไปโพสต์อะไรเองก็ตามเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการรู้เท่าทันนะครับการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆก็เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยเราต้องมีสติกับการใช้โซเชียลมีเดีย เราต้องรู้นะครับว่าเรากำลังเสพอะไรอยู่ อะไรถึงจะพอเหมาะอะไรถึงจะไม่มากจนเกินไปนะบางที เรื่องราวเหล่านี้มาน่าสนใจโหตามติดกันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะครับแล้วก็รับแต่พลังลบๆเข้าสู่ตัวเองนะครับโดยไม่พักไม่ผ่อนเลยอันนี้ก็ไม่ดีนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการมีสตินะครับกับการใช้โซเชียลมีเดียสำคัญมากๆประเด็นที่2ก็คือ อย่าไปกระโจนเข้าไปนะครับในคอมเมนต์ต่างๆเหล่านั้นหรือไปเติมไฟนะครับให้กับเรื่องราวเหล่านั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการดำเนินชีวิตเป็นประจักษ์พยานในชีวิตคริสตชนของเราที่มุ่งเน้นที่จะสื่อสารความรักความหวังความชื่นชมยินดีความเข้าใจการให้อภัย นั้นเราจะต้องเป็นเครื่องมือของพระในการที่จะสื่อสารสิ่งต่างๆเหล่านี้มากกว่าการที่เราจะเพิ่ม hate speech เพิ่มคอมเมนต์ที่แย่ๆเพิ่มการด่าว่าด่าทอเข้าไปในโซเชียลมีเดียนะครับแล้วก็อันสุดท้ายที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ การใช้โซเชียลมีเดียมันก็มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่เราต้องระมัดระวัง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกไปเนาะอย่างแรกก็คือเรามีสติละอย่างที่2คือเราไม่กระโจนเข้าไปหรือไปมีส่วนร่วมกับ พลังลบทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียและอย่างที่3ถ้ามีโอกาสนะถ้าเรามีโอกาสที่จะสื่อสารพลังบวก ด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ในโซเชียลมีเดียการโพสต์เรื่องราวดีๆนะการคอมเมนต์ที่ดีๆการชื่นชมการให้เกียรติการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งดีๆที่เราจะนำเสนอได้ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียของเราเองเนี่ยนะครับก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้สังคมนี้น่าอยู่ขึ้นอาจจะเป็นกระบอกเสียงเล็กๆแต่มันก็มีคุณค่ามีความหมายนะครับก็อยากจะฝากไว้สัก3ด้านนะครับในการใช้โซเชียลมีเดียให้ มีคุณค่าแล้วก็มีความหมายแล้วก็ ดูแลตัวเราเองให้ออกจากพลังลบๆหรือว่าความโกรธความโมโหความเกรี้ยวกราดที่มันอยู่ในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ
ในส่วนของศาสนาค่ะคุณพ่อศาสนาสามารถเป็นเครื่องมือในการจัดการความโกรธได้ยังไงบ้างคะ
เรามองดูชีวิตของพระเยซูเจ้าเลยนะครับอันนี้อยากจะให้เห็นว่าวิธีการที่พระองค์นั้น ตอบสนองนะครับต่อเหตุการณ์ต่างๆที่อาจจะบอกว่าโหนำความหงุดหงิดใจมาให้พระองค์ได้แน่นอนเนี่ยนะครับเช่น ฟาริสีธรรมาจารย์ที่เห็นต่างจากพระองค์ที่พยายามที่จะหาเรื่องพระองค์อยู่ตลอดเวลาพระองค์ก็ ไม่ได้ตอบโต้เขาด้วยพลังลบ ใช่ไหมครับพระองค์ใช้สันติวิธีที่จะสื่อสารหรือว่าตอบสนองต่อเรื่องราวต่างๆที่อาจจะทำให้พระองค์นั้นลำบากใจหรือว่าหงุดหงิดใจ แล้วก็ยังมีในเรื่องของ การให้อภัยที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเป็นบทเรียนบทสอนที่ดีการมีเมตตาการมีความเข้าใจต่อผู้คนการ อยู่ร่วมกันอย่างสันติซึ่งเป็นบทเรียนบทสอนจากพระคัมภีร์ของเราเนี่ยนะครับก็เป็นแนวทางที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆสำหรับการนำมาประยุกต์ใช้หรือว่าปรับใช้ในชีวิตของเราการเดินตามเส้นทางของพระเยซูเจ้าและการเดินตามแนวทางของพระวาจานะครับที่บันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์ของเราก็จะช่วยให้เรานั้นสามารถนะครับที่จะมีสติอยู่ร่วมกับความท้าทายทางด้านอารมณ์ความรู้สึกของเราได้ อย่างดีทีเดียวครับ